สวัสดีครับ พบกับ Book bok Tor นะครับ ช่องทางที่จะบอกต่อทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องหมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยววิธีการเลี้ยงดูหรือเคล็ดลับการฝึกต่างๆนะครับ ที่ทำให้ชีวิตของเราและน้องหมาอยู่รวมกันได้อย่างง่ายขึ้นครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากบอกให้ทุกคนรู้นะครับ คือปัญหาเรื่อง heat stroke heat stroke เนี่ยเป็นภาวะที่ร่างกายของน้องหมาไม่สามารถระบายความร้อนได้ทัน ส่งผลอันตรายแก่อวัยวะภายใน ซึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่ดูแลอย่างถูกต้องเนี่ยมันจะอันตรายถึงชีวิตได้เลย ส่วนใหญ่แล้วหมาที่มีระบบทางเดินหายใจสั้น French Bulldog English Bulldog หรือ Pug อะไรพวกเนี้ยที่มันหน้าย่นๆจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นได้มากกว่าสายพันธุ์อื่น แต่ไม่ได้แปลว่าหมาที่มีระบบทางเดินหายใจยาว จะไม่สามารถเป็น heat stroke ได้ German Shepherd ไทย หลังอาน บางแก้ว ทุกสายพันธุ์มีโอกาสเป็นได้หมด ผมเคยศึกษาเรื่องปัญหา heat stroke มาบ้าง แต่ว่าไม่มีประสบการณ์โดยตรง และผมคิดว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องความเป็นความตายของสุนัขอะผมอยากให้ทุกคนได้รับข้อมูลแบบถี่ถ้วนและครบถ้วน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอหมอเหน่ง เป็นสัตวแพทย์ที่ประจำอยู่ที่ฮัตโตะเวลเนสเซ็นเตอร์อยู่แถวๆสุขุมวิท39เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฮัตโตะเพทเวลเนสเซ็นเตอร์นะครับผมอยู่กับคุณหมอเหน่งนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอ วันนี้ผมอยากจะมาขอความรู้เรื่อง heat stroke หน่อยครับ
คือคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจว่า heat stroke คืออะไรมันอันตรายยังไง
ครับ
พอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วอ่ะมันจะเรียกว่าลมแดดอย่างเงี้ยแล้วพอแบบมาเทียบกับคนแล้วมันจะดูแบบว่าเฮ้ยแค่พักก็หายหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้ว
ครับ
heat stroke เกิดจากการที่อุณหภูมิของน้องหมาเนี่ยสูงขึ้นรวดเร็วเกินไปทำให้เขาระบายความร้อนไม่ทันน้องหมาไม่มีต่อมเหงื่อวิธีการระบายความร้อนของเขาก็มีอ้าปากหายใจฉี่เพราะฉะนั้นเขาจะระบายความร้อนได้ช้ากว่าคนมากๆพออุณหภูมิสูงอยู่นานๆทำให้อวัยวะภายในของเขาอะทำงานผิดปกติเราก็จะเกิดการที่ระบบภายในของเขาอะล้มเหลวทั้งหมดเลยครับทำให้เกิดความอันตรายมากๆ
ครับ สมมติว่าเราพาน้องหมาไปเดินเล่นนะครับ หรือว่าเราอยู่ข้างนอกกับน้องหมา เราจะสามารถสังเกตยังไงว่าน้องหมาจะกำลังจะมีสิทธิ์ที่จะเป็น heat stroke
ขั้นแรกเนี่ยจะเห็นน้องหมาแบบกระวนกระวายสมมติว่าน้องหมาจะมีอาการที่หอบกินน้ำบ่อยฉี่บ่อยพอเริ่มมีอาการเริ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีอาเจียนบ้างมีน้ำลายไหลน้ำลายยืดตลอดเวลาแล้วแบบตัวดูซึมๆไม่ขยับไปไหนแล้วก็อาจจะให้เจ้าของลองเปิดเหงือกมาด้วยเหงือกเขาจะเป็นสีแดงหรือไม่ก็ถึงเป็นสีม่วงเลยอาจจะเนื่องจากว่าปอดเขาทำงานได้ไม่ปกติทำให้แบบว่าแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ไม่ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เลย stage ต่อมาก็คือเป็น stage ช็อกและหลายๆอวัยวะทำงานไม่ดีช็อกไปเหมือนคนเป็นลมสลบไปอะไรเงี้ยครับ
ก่อนที่หมาจะช็อกเนี่ยครับเราสามารถทำยังไงได้บ้างเพื่อหลีกเลี่ยง heat stroke นะครับ
ก็หลีกเลี่ยงที่ที่อากาศร้อนแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักวิธีการคลาย heat stroke ครับก็คือจะใช้น้ำนี่แหละแต่ว่าไม่ได้เย็นจัดรวมถึงผ้าด้วยถ้าแบบมีการเช็ดตัวให้น้องแบบระบายความร้อนอะไรเงี้ยจะใช้ผ้าที่ไม่ได้เย็นขนาดนั้นเพราะว่าอาจจะทำให้อุณหภูมิมันลดเร็วเกินไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับถ้าสมมติว่าอาการช็อกเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับผมเคยไปอ่าน research หนึ่งของสหรัฐมาบอกว่า การที่เรารู้วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะส่งถึงมือแพทย์ได้เนี่ยน้องหมาจะมีโอกาสรอดมากกว่าน้องหมาที่ไม่ได้รับการปฐมพยาบาลเลยถึง 64% อันนี้อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่สามารถทำเองได้ก่อน
เราต้องสังเกตให้ได้ก่อนอย่างที่เราพูดไปขั้นต้นเนาะว่า heat stroke เราสังเกตยังไงจากที่เขาอาจจะพาไปวิ่งกลางแดดหรืออะไรเงี้ยให้หลบร่มให้เร็วที่สุดเอาพัดลมเป่าจ่อเลยแล้วก็แบบเหมือนให้อากาศมันถ่ายเทให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดคือเราใช้เวลาไปประมาณ5นาที10นาทีก็ได้แล้วทีเนี้ยส่งหาสัตวแพทย์ให้เร็วที่สุดการที่เรายิ่งพบสัตวแพทย์ช้าอวัยวะต่างๆมันจะแบบค่อยๆเสียไปเรื่อยๆค่อยๆเสียไปเรื่อยๆอาจจะมีภาวะแบบไตวายเฉียบพลันได้โอ้มีสารพัดเลยครับ
ครับ แล้วคือพวกนี้นี่คือถ้าสมมติมันอวัยวะภายในมันเสียหายไปแล้วนี่มันจะส่งผลระยะยาวต่อชีวิตน้องหมาเลยหรือเปล่า
ด้วยระยะเวลาที่มันไม่ได้นานขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้ทิ้งเป็นวันหรือว่าเราไม่ได้ทิ้งเป็นหลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ยพอเราเห็นปุ๊บเราก็ไปเลยอะไรเงี้ยอวัยวะมันจะฟื้นตัวกลับมาได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แค่เราต้องไปให้ทันในอันนั้นเอง
ครับ ครับ
ครับ <laughs> บางทีน้องหมาเป็น heat stroke ที่แบบเห็นเสียชีวิตกันเยอะๆเนี่ยเพราะว่าบางทีเจ้าของปล่อยไว้ที่บ้าน
<laughs> อ๋อ
แล้วเขาก็เป็น heat stroke เขาเองแล้วไม่มีใครดูแลอะไรเงี้ยอันนี้คืออันตรายมากจริงๆแล้วอยากฝากเจ้าของน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์ต่างๆทุกคนทุกตัวเกิด heat stroke ได้หมดเพราะฉะนั้นผมอยากให้สังเกตพฤติกรรมของน้องๆให้ดีเราป้องกันก่อนที่จะเกิดอาการ heat stroke ดีกว่าให้มาต้องมานั่งแก้ไขกันทีหลังไปมาอะไรเงี้ยให้สังเกตน้องหมาให้ดีแล้วก็ดูแลน้องหมาให้ดีๆด้วยครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับความรู้แต่ว่าในเมื่อเนี่ยครับมาถึงที่นี่แล้วอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำ Product ของที่นี่หน่อยแล้วก็แนะนำคอนเซปต์ของฮัตโตะหน่อยนะครับ
ได้ครับ สำหรับ Hato Pet Wellness Center นะครับเรามีคอนเซปต์ว่า Enhance Pet Quality of Life ก็คือจริงๆเราก็เป็นกึ่งๆ Wellness Center แหละจริงๆหลักๆของเราก็คือมีเป็นสปาของน้องหมาเนาะเพื่อความผ่อนคลายแล้วก็มี veterinary consult ให้ด้วยก็คือเป็นพบคุณหมอแหละโดยที่การมาสปาแต่ละครั้งนะครับก็เราจะพบคุณหมอทุกครั้งคนอ่ะพาน้องหมาไปหาหมอเฉพาะเวลาน้องหมาป่วย
ครับ
เราก็เลยเห็นว่ามันมีช่องตรงนี้อยู่ที่แบบว่าเราอยากจะหาปัญหาให้เจอก่อนที่น้องเขาจะป่วยการทำสปาหรือการทำอาบน้ำหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมาเป็นกุศโลบายในการที่น้องหมาจะได้มาพบคุณหมอเนี่ยมันค่อนข้างทำให้แบบว่าเราจะค้นพบปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีมากกว่าการที่แบบป่วยแล้วเราไปเจอคุณหมออะไรเงี้ยครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของฮาโตะเดี๋ยวพาเดินดูก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องพักของน้องแมวหลังจากที่น้องหมาอาบน้ำเสร็จหรือตรวจเสร็จหรือว่ารอเข้าสปาอยู่เนี่ยก็จะมารอพักที่นี่อะไรเงี้ยครับ ส่วนในห้องนี้ก็เป็นห้องน้องหมาเหมือนกัน
ก็คือหมากับแมวนี่คือต้องอยู่แยกกัน
ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องตรวจของคุณหมอแล้วเป็นห้องทำงานผมนั่นแหละเหมือนก่อนที่เราจะเข้าไปทำสปาทุกครั้งเราก็จะมาตรวจสุขภาพก่อนว่าเอ้ยน้องพร้อมทำสปาหรือเปล่าหรือว่าน้องมีปัญหาอะไรผิวหนังตรงไหนต้องระวังข้อน้องตรงไหนเวลาเราอาบน้ำเราก็จะต้องระวังเป็นพิเศษนี้จะเป็นโซนแบบพวกสปา grooming แล้ว
อืม
ก็เปิดเข้ามาก็จะเป็น ใจเย็นลูก นี้ก็จะเป็นพวก product ต่างๆ ที่แบบว่าฮาโตะอาจจะบางชิ้นนำเข้ามาบางชิ้นก็เราก็ select มาหุ้นส่วนทุกคนเป็นสัตวแพทย์หมดเลย เวลาเลือก product ก็ต้องเลือกแบบ
อ๋อต้องเลือกคัดสรรจากเยอะหน่อย
ใช่ก็ต้องเลือกที่แบบว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผลร้ายต่อน้องหมาแล้วก็ประมาณนั้น
ครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับที่อุตส่าห์มาให้ความรู้เรื่องฮีทสโตรกแล้วก็ยังพาชมสถานที่ดีๆอย่างนี้อีก
ครับขอบคุณครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้จะมาให้ความรู้อีกถ้าอยากได้ความรู้เรื่องไหนอะไรเงี้ยบอกมาได้เลยครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถพาน้องหมามาที่นี่ได้นะครับสัตวแพทย์ใส่ใจมากแถมหล่อมากด้วยนะครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าได้ความรู้จากคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนคนรักหมาได้ดูกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ